สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ผม ได้พระสมเด็จนะมาถ่ายชม นะครับ สมเด็จตรงนี้นี่ถ้าเป็นพิมพ์นี้ก็ต้องตีเป็นโซนทางวัดระฆัง นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานแซมนะครับ วัดระฆังจะมีพิมพ์นิยมอยู่ทั้งหมด5พิมพ์นะครับ จะมีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เจดี พิมพ์เกศบัวตูม แล้วก็พิมพ์ปกโพ นะครับ นิยม5พิมพ์นะครับที่นิยม นะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ฐานแซม นะครับ พิมพ์ฐานแซมเนื้อหาเนืบนุ่มดีนะครับ เนื้อหาเขาได้เนืบนุ่ม นะครับ ก็ ในการเล่นพระสมเด็จในบางครั้งเนี่ย นะครับ ผมว่าบางที ดูพวกโซนเนื้อพวกอะไรพวกนี้นะครับ ดูความนุ่มดูความอะไรของเนื้อนี่ก็ เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่ง นะครับ องค์นี้ก็เนื้อหาสวยดี นะครับพระก็มีธรรมชาติความเก่าอยู่ นะครับ โซนวัดระฆังนั้นก็จะนุ่มๆนิดนึง พิมพ์ทรงก็จะดูแบบ อิ่มๆนิดนึง นะครับ เส้นซุ้มอะไรพวกนี้ นะครับ พวกเส้นซุ้มอะไรพวกนี้ ขอบข้างนะครับ นี่ขอบข้าง อันนี้ด้านหลัง นี่ด้านหลังนะฮะ นี่ โซนเนื้อก็โอเคนะ เห็นไหมครับ องค์นี้เป็นเกศจรดซุ้ม นะครับ นี่เป็นเกศจรดซุ้ม เกศของพระสมเด็จเนี่ยจะมีอยู่4แบบ4ลักษณะกัน ก็จะมีเกศจรดซุ้ม เกศไม่จรดซุ้ม เกศทะลุซุ้ม แล้วก็เกศบัวตูม นะครับ องค์นี้เป็นเกศจรดซุ้ม นะครับ ก็ พิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่านะครับ ใช้หลัก3อย่างนี้แหละในการดูพระในการเล่นพระ อ่ะก็ผมก็ดูสวยดีนะ ผมเลยมาถ่ายให้ชมเนาะ นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานแซมนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานแซมนะครับส่วนวัดระฆัง นะครับอ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละครับ คลิปหน้าเจอผมใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ ขอขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ คลิปนี้ไว้เท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ